สวัสดีค่ะ เอมอภัสรามาบุญคองโอ้ยมาบุญธรรมค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันไฝทองย่องใยปลอดภัยใดกังวลคนประหยัดตลกทีมงานเอมอภัสราทอบไล่จ้า
ตาหวานเลยค่ะ
สวัสดีค่ะแจ็คกี้พีประหยัดจ้า
สวัสดีค่ะยายวันสาวประโคค่ะ
สวัสดีค่ะข้ามตัวมาเทื่องศิลป์ค่ะ
สวยนะ
สวัสดีครับบอตอมจิรายุนมพุทธรบึงกาฬครับ
ทั้งหมดนี้คือทีมงานตลกเอมอภัสรานะคะอันนี้คือย่าแม่ตลกแต่
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือทีมงานตลกค่ะ ปีนี้ตั้งใจว่าสิมาสั่งความรำคาญโอ้ยความสำราญให้พี่ให้
สำคัญ
ไปไปไปหัวหน้าถามแน่ตลกคือมีแต่หุ่นสวยสำคัญแต่ว่า
น้องค่ะ พี่ยังเสียสำคัญ
สันซ้ำคุ้ย
ว้า
มันปวดโค้งไกลค่ะว่าไหนค่ะ
ท่านผู้ใดว่าทีมงานเอมอภัสราเลี้ยงลูกน้องบ่ดีให้พี่น้องสังเกตรถค่ะมีแต่ผู้ใจจอยคือสิเป็นเลี้ยงบ่ดีอีหลีล่ะเนาะ
ค่ะ อันผู้อยู่กลางกันเลยตะลุน้ำมูติให้จะไหน
อ๋อแม่ตลกค่ะ
โอ้ยแม่
แม่นค่ะ
หัวหน้าวงค่ะ
ค่ะ
ฝากในเด้อทีมงาน
ปีนี้ จ้าจะสั่นตัว
มาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงกันที่งานเอ็นอภัสรานะคะ ปีนี้ยิ่งใหญ่ร่างการงานโชว์เป็นบ้าค่ะฝ่ายขา
แม่นค่ะย้ายไปเป็นคนประคอยบอกกันเลยสิสวนอยู่บ่เศร้าจะเทีย
ค่ะ
ฝากในเด้อค่ะ
บอกว่าใครเก่งค่ะ
ตลกน้องใหม่พี่น้องเอ้ยเล่นมาหลายปีหลายมันก็ลุยก็หลอไปน้ำเนาะค่ะเนาะซอยกันคิดซอยกันสร้างฝากไปน้ำพี่น้องนั่นล่ะ
ค่ะ ไปไปตลกวะนี่
แม่นค่ะ
ป้า ตลกกว่าย้ายต้อย
อ่ะฉันคิดว่าพระเอกโมแมนบอกค่ะ
ตลกกว่าคะนี่
ฉันก็งงอยู่ค่ะตลกว่ายายไฝ
แม่นค่ะ
คอยตอบพี่ตอบน้องว่ามันตลกแค่บอ
น้องอะตอมค่ะเด็กเด็กเด็กน้อยจากบึงกาฬ
เบิ่งแต่ตลกรถค่ะเบิ่งแต่ตลกรถค่ะ
ให้เป็นหยังเรากับเป็นได้ร้อยว่าให้เป็นพระเอกตอมก็สิเป็นให้เป็นนักร้องตอมก็สิเป็นก็เลยว่าเออมาเล่นตลกน้ำแมวไฟก็เลยว่าจัง
แมนค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเปิดวงหมดเลยพี่น้องถามมาบอกพี่บอกน้องเปิดอยู่ใส่สถานที่ไหน
ซี่
เปิดมาได้ค่ะเจ๊อ้วนค่ะ
บอกคนไหมค่ะ
เปิดวันที่สิบสี่ตุลาเด้อค่ะบ้านหนองตะไก่ค่ะ
น้องตะไก่ตำบลอย่างคะ
ตำบลสีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อ่า เชิญพี่เชิญน้องยายตอย
เชิญพี่เชิญน้องเด้อค่ะเด้อพี่น้องขาสอดแจงจังปังพระออกออกโทรทัศน์เชิญเรียนเชิญค่ะ
เอามาลาพรมาบอ
อามาลาพรกับโมโหแต่ว่าเรียนเชิญเด้อค่ะเจอัม เจอัม เจโจมาเด้อค่ะเด้อพี่หมอเด้อ
แม่อ้ำแม่ดาวเรืองป้าเตย
แม่โส
ป้าโจ
เอ้ยแม่บอกแม่โสบอกแม่
ไป
แอแม่โซแม่โซกับมานะคะ
โสโอ้ค่ะแม่โสมาอยู่ในใจ
หมอเต้แล้วนะ
ค่ะ
เสมอ
คะหมอเต้แล้วนะคะหมอเต้ค่ะ
หมอเต้นะคะ ทีมงานเทพไหลก็เรียนเชิญแม่ใหญ่สามหาชนนั่นนี่มันรถบัสค่ะ
ค่ะ แมนค่ะ อันนี้เชิญมาเชิญเพิ่นกับมาค่ะเพราะ
ค่ะ
ใช่
พ่อกันมาที่สองก่อนหมู่ค่ะ
ค่ะ มาแข่งกีฬาเนาะค่ะ
เจ๊ใหญ่เฮาค่ะ
ค่ะ
ใจสั่นราคาฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อลูกหลานขอแขนขอหอยเนี่ยค่ะหมอลำหน่อยหมอลำวงใหม่ท่านได้ไปเปรียบเทียบกับผู้ใดดอกค่ะบ่กล้าใส่คำว่าชนกันกับไผเพราะว่าเฮายังน้อยเฮายังใหม่อยู่ขอท่านนำใจจากพี่จากน้องแบ่งมาหาลูกหาหลานทีมงานลูกสาวหลาเอมอภัสราในเด้อค่ะ
ค่ะ จ้า
ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สายลมเดือนตุลา
ออกพรรษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งเขาคิดถึงคนหาคนไทยลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเป็น
หัวใจ